จากทำออนไลน์แบบธรรมดาธรรมดามันไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องขายออนไลน์แบบ New Normal ถึงจะ work ถึงจะรวย ถ้าคุณจะขายออนไลน์ ขายของในสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเนี่ยเราควรจะขายไหม วันนี้ผมจะบอกว่าให้คุณทำแบบ New Normal ต้องออกนอกกรอบ ถ้าสินค้านั้นคุณไม่เชี่ยวชาญมันไม่รู้จักมัน ไม่รู้ข้อมูลมันเลยอะถามว่าคุณจะขายไหมคำตอบคือขายได้ ถ้าอะไรมันขายได้ คุณเอาขึ้นขาย ศึกษาไปขายไป ขายได้และมีกำไร มันคือคำตอบ แต่ถ้าคุณไปติดกับว่าต้องรู้ข้อมูลสินค้าอย่างดี แต่มันขายไม่ได้อะมันก็ไม่ใช่คำตอบใช่ไหมครับ มันไม่ work เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาสินค้ามาขายเป็นสินค้าที่ผู้ซื้อต้องการซื้อไม่ใช่ขายของในสิ่งที่เราอยากจะขาย อันไหนไม่รู้ถามผู้ขายถามซัพพลายเออร์แค่นั้นเอง เพราะบรรทัดสุดท้ายคือต้องขายได้และมีกำไร อย่าไปอยู่ในกรอบเป็นผู้หญิงขายของผู้ชายได้ ผู้ชายขายของผู้หญิงได้ ผู้หญิงขายของทอมได้ ผู้ชายขายของเกย์ได้ ไม่มีปัญหาแม่บอกว่าเคยเรียนแบบโบราณมาแบบวันนี้ปลดล็อกโอ้ยินดีมากนะครับที่ปลดล็อกผมผมดีใจมากครับคุณแหม่ม ผมมีคอร์สออนไลน์นะผมจะสอนกระบวนการทำ dropship ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงกระบวนการ dropship จากเว็บไซต์ Aliexpress การ dropship เนี่ยผมจะสอนให้คุณนำเข้ามาเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นขายได้ด้วย แล้วขึ้นขายที่ไหนล่ะ ผมก็ให้คุณขึ้นขายบนร้านค้า บนเพจ บน Facebook ซึ่งมันฟรี Facebook มีเพจ มีร้านค้าฟรี ผมจะสอนให้ครบทุกกระบวนการในการทำ dropship เลยทำเงินบน Facebook ได้ด้วย หาสินค้าขายได้ทำยังไง กลับไปสั่งซื้อยังไง ติดต่อซัพพลายเออร์ยังไง เทคนิคในการหาสินค้ายังไงให้ขายได้ แล้วเอาขึ้นขายบนร้านค้า บนเพจ บน Facebook คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สผมเรียกว่าเป็นคอร์ส dropship ให้ทำเงินบน Facebook คอร์สนี้ราคาเต็มเนี่ยมัน เก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วผมมีคอร์สสอนสร้างเพจบน Facebook สร้างเพจเสร็จแล้วผมก็สอนสร้างร้านบนเพจบน Facebook อีก คอร์สนี้เนี่ยก็ราคาเต็ม สองพันเก้าร้อย แต่ถ้าใครดูไลฟ์นี้นะครับ หรือดูคลิปนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยผมให้ราคาพิเศษ สองคอร์สนี้รวมกัน เก้าพันเก้าร้อย บวกกับ สองพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้ สองคอร์สนี้เลย คุณทำ dropship ได้ด้วย และผมก็สอนคุณสร้างเพจสร้างร้านค้าด้วย ก็เท่ากับว่าคุณเป็นครบเลย ทั้ง dropship แล้วก็สร้างเพจสร้างร้านค้า คุณทำเงินได้ แล้วคุณก็มีอาชีพ dropship ได้ทำเงินให้คุณได้ตลอดไป รีบๆลงเลยนะครับ ผมจะให้เวลาถึงวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืน หลังจากนั้นราคาก็จะปรับขึ้น ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดด้านล่างนะครับ